สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมไม่เจอกันนานมากเลยนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะที่เราไม่ได้เจอกัน ไม่ได้พูดคุยกันแบบนี้นะฮะ ก็คือผมไม่มีเวลานะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็คือผู้นี้กูขี้เกียจทำนั่นเองนะครับ วันนี้นะฮะผมมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์นะครับ ก็คือ ผมมีเพจวงของผมนะฮะ อันนี้อันนี้คือทุกคนน่าจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมก็เพราะผม ได้ทำวงดนตรีนะครับชื่อว่า ชื่อว่า Background นะครับ ผมเป็นวงดนตรีเล็กๆนะฮะอาจจะแบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ แต่ผมผมผม ผมไม่ได้เป็นวงที่ใหญ่โตแบบโอ้โหแบบดังเปี้ยงเลยไม่ใช่นะครับผมผมเป็นวงเล็กๆแบบยังไม่มีใครรู้จักนะครับ ก็เลยอยากให้ทุกคน ได้รู้นะครับว่า วันนี้ผมจะมาขออนุญาต ขออนุญาตโปรโมทหน่อยนะครับพี่ก็ไม่รู้ไม่มีตังค์ คือแบบทุกคนก็จะไปกดติดตามเพจนี้ให้หน่อยแล้วกันนะครับ มันเพจของพี่เองนะครับ พี่สร้างเองด้วยน้ำผักน้ำแรงของพี่ อะไรวะ ก็ช่วยกดติดตามเพจแบ็กกราวด์กันด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะขึ้นมาตรงแถวนี้แล้วกันนะครับเออก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้มารีวิวไม่ได้มาอะไรนะ <laughs> ขอโทษจริงๆนะครับ ว่าเอ่อถ้าสมมติมีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับสนับสนุนจากท่านผู้ชมพี่ๆป้าๆน้าอานะครับ ช่วยๆหน่อยนะครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่ See you.